너무 달콤한 네가 나를 바라볼 때 이 순간만은 모두 멈췄으면 해. You got me 해 모든 걸 You got me 내게 줄게. You got me 특별한 걸 So just stop 그대로 있어주면 돼.
You got me, 난 좋은 girl. You got me, 넌 다른 girl. You got me.
เป็นอะไรดูเครียดๆวันนี้
ครูยังไม่มาสักทีอะดิ
เอ้าแล้วครูไม่มาจะเครียดทำไมนะ
ก็มันสายแล้วไงอยากเรียนไง
โอ้ยเด็กรักเรียน โอ้ Stand by please.
Stand up.
โอ้ Stand up please.
Good morning teacher.
Good morning teacher.
I'm fine, thank you.
Sit down please.
Sit down, please.
Thank you teacher.
Thank you teacher.
คุณครูชื่อเพนสีนะคะ พร้อมกันค่ะ เพนสี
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 จริงๆแล้วครูเพนสีสอนวิชาเพาะชำ
โอ้
เอา
นะคะ แต่ว่าวันนี้ครูอรวรรณติดธุระก็เลยได้มาสอนแทนในวิชาภาษาอังกฤษพร้อมกันนะภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
Again ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
โอเค วันนี้เราจะมาท่องศัพท์กันนะคะ ท่องให้ได้ท่องให้ดี หลังจากจบคาบนี้แล้วไปสอบกับครูคนละ10 คำนะคะ เอาล่ะอ่านตามแล้วก็ดูกระดานตามนะคะคำแรกของเรานะคะ
ครับ
คำแรก จดเลยค่ะ จดเลย
ครับผม
เจลเล่ เจลเล่พร้อมกันค่ะ เจลเล่
เจน เล่
เจลเล่
ครูครับ
ฮะ
ผมว่ามันอ่านว่าชองนะครับ
G E N เจน R E เล่เจลเล่
อู้ตรงตัวด้วย
You know เจลเล่
เจเล่
พร้อมกันเจลเล่
เจเล่
คำต่อไปค่ะ แกนดิพริก แกนดิพริก
ครูครับ กลางปรีหรือเปล่าครับ
ครูเป็นใครคะคุณครูปะ
ใช่ครับ
ครูเป็นครูปะ
ครูเป็นครูครับ
ครูเป็นครูต้องฟัง
ครู
ครูเป็นครูต้องฟัง
ครู
เจนดิเพล็ก
เจน
เจนดิเพล็ก
เจนดีเพก
คำต่อไปค่ะ High story High story
High story
High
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 story
Story
จดด้วยค่ะท่องแล้วก็จด
เฮ้ยมึงว่ากูจบที่นี่กูจะมีคุณภาพป่ะวันนี้
เอานะคำศัพท์มันเยอะครูเขาอาจจะพลาดบ้างนิดหน่อยนะ
คำต่อไปค่ะ Island Island I
I
I S
I S
ก็คือ is
Is
ขึ้นมาเป็นสะ Island
Island
again Island
Island
ต่อไปค่ะ ต่อไปนะ
โอ้อันนี้น่าง่ายง่ายนี่นะ
ฟูตุลิ ฟูตุลิ F U ฟู
ฟู
T U ตู R E ลี ฟูตุลี
ฟู
จดด้วยค่ะ จดด้วยค่ะ ฟูตุลี
แม่กูว่าพาไปห้างนี้บ่อยนะ แต่เขาก็ไม่ได้อ่านอย่างนี้ไม่หรอวะ
คำสุดท้ายนะคะ เสร็จสิ้นจาก 6 คำนี้แล้ว หลังคาบนี้ไปสอบกับครูนะคะคำสุดท้าย ซีตับ
ฮะ
ซีตับ
สีตับ
you know ซี
สี
ซี
สี
ตับ
เห็นภาพดูสีตับ
เอาล่ะ วิชานี้หมดแค่นี้นะคะ หลังจากเสร็จสิ้นแล้วไปสอบท่องกับครู Stand up please. Thank you ค่ะ
ก็แต่ bye bye teacher
Bye bye teacher thank you นักเรียน bye bye
Thank you teacher.
bye bye student bye bye student thank you
Thank you.
Bye bye นะคะ เจอกัน See
สีตับ
see.
สีตับ
เอ้ยโรงเกษตรอยู่ไหนวะ
ทำไมอ่ะ
กูจะไปพังถั่วงอกคุณเนี่ย โอ้โหคนบ้าเลยซีตับซีตับความกูมันตึบเลย
โอ้ หมดแล้วอนาคตกูเนี่ย
나는 언제까지 기다려야 해? 언제까지 네 뒤에서 널 바라봐야 해? 난 이미 준비가 돼 있어. 너와 행복할 수 있어. 오직 너만.